สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมน้องกรณ์นะเป็นน้องกรณ์นะผมน่ารักแล้ววันนี้เราอยู่กับน้องกรพล sniper นะผมเองเอามาแล้ว วันนี้เราจะมาป้องกันเราจากการโดนลุกล้ำนะ โดยการยึดพื้นที่นั่นเอง โอเคพร้อมไปกันเลย ขึ้นรถได้เลยไอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยรอกูก่อนเฮ้ยรอกูก่อนไม่เป็นคนอีสาน จะมาปกป้องแผ่นดินอีสานบ้านเฮาที่อุบล ผมคนสกลแต่ผมจะไปช่วยปกป้องอุบลถึงแม้เกณฑ์ทหารคุณจะไม่ผ่านก็เถอะ ไม่ใช่กระสุนเอาไปยิงชี้อ่ะเพื่อนเราขับ F16 ไปแล้วไปเลยเพื่อนมัน F16 ยังไงมันมีใบพัดแบบนี้เนี่ย โอ้โว้โว้โว้โอ้โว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 ้ โว้โว้โดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งแต่ตรง E ครับตรง E ทิศ E
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
โอ้ย เฮ้ยเกือบหลบไม่ทันเกือบหลับแต่กลับมาได้ ว้า โอ้ยชิต ไอ้ยี่กูนึกว่าไปแล้วไอ้เวเดอร์โดนรถถังมันเห็น ไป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 เฮ้ย แม่นแม่นแม่นกระจอก ต้องไปก่อนต้องไปก่อนเอ้ย มึงใครมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย มึงไอ้เวนเอ้ย ไอ้สัตว์ กูไม่เป็นทหารตายหานานแล้วนะเนี่ย ไป หารถถังไฟศัตรูก่อน เครื่องบินนี่ เมา หมด ยิงได้นัดเดียวหมด Reload reload เจอเป้าหมายแล้วต้อง พังไหมโอ้ยพัง พังพ่อ
Yeah, boy.
จิ้มหน่อยแล้วกัน ตกใจไหมล่ะไอ้น้อง จุดยิ้มก๊กไงขอบคุณที่ซ่อมให้ เอาข้างหลังแม่งโดนยึดตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย แม่นเวอร์ แม่นเวอร์แม่นเวอร์เมื่อกี้กูเห็นอะไรขยับแบบ มันแบบคือ acting ของ sniper ครับทุกคน คนมันแม่นอย่างนี้เลยน้อง แบบมาปุ๊บดังป้องเลยดังป้องเลยแบบเมื่อกี้ดังป้องเลย กด V กันเลยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะดังป้อง เจ็บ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  ใครเนี่ย มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ยระยะนี้กู อยู่นิ่งๆเอาปิงแดก ตาย เออสวยเพื่อน สวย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 แตกสวย จัดการหมอไปได้ระวังมันมาด้านหลังด้วย เพื่อนตายหายละ ลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมา ที่จริงกูน่าจะยิงศัตรูก่อนจะช่วยเพื่อนนะ หนึ่งสองนิ่งไว้ไม่โดน นิ่งไว้โดน โดนแม่นแม่น แม่นหลบหลบก่อนเดี๋ยวรถมันเดินเดี๋ยววัดฟักรถเดิน อัลฟา อัลฟาบาโวอัลฟาบาโวบุกเลย บุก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 กระตุกแค่ไหนก็ต้อง แตกหนึ่งสวย แตกสวย กูตาย น่าจะยิงมันแบบใจเย็นไม่น่าใจร้อนเลย เฮ้ย สงครามจบลงแล้ว พวกเราเป็นฝ่ายชนะณดินแดนของพวกเรา ด้วยชาติและอธิปไตยพวกเราสามารถปกป้อง อธิปไตยของเราได้ชัยโยตบมือวิ่เป็นอะไรกูวะเนี่ย ข้อ นายทหารกรรอดตุยยังไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ไม่มีประโยชน์ที่อะไรแท้ๆแต่ยังรอดไตได้ไอเวนเอ้ย ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวอุบลครับ อะไรวะกูเนี่ย เราจะมาปกป้องอุบลกัน ปกป้องด้วยชาติเคลียร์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 ไปไป let's go let's go ฉัน cover เองฉัน cover เอง โอ้ shit เพื่อน cover เองจะไปแล้ว หมอช่วยด้วยหมอหมออยู่ใกล้ไหม เคลียร์ คุ้มกันให้ด้วยสวยโซนด้านข้าง แตกหนึ่ง มันต้องโผล่มา มันต้องโผล่มา ไม่โผล่เว้ย คิดไปเองขวามีรถถังเฮ้ย เจ็บเจ็บ ตรงนี้ตรงนี้ เจ็บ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  แตกแตกแตกสวยสวย reload reload สอง เฮ้ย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 โยกโยก โอ๊ยว้ากูตาย ไอเวนเกิดใหม่ทั้งทีพี่ต้องได้ไปเกิดอยู่ตรงที่ปลอดภัย โอ้ยจิ มึงโหดจังวะไอ้เหี้ยเกิดมากูจะโดนรถชนตายแล้ว เหี้ยเฮ้ย snipe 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 เอาดิ เอาดิไอ้น้องกูแม่นกว่า snipe นี่มันยิงต้องยิงสองนัดอะผมเอามาเพราะมันเรียงตัวมันดีกว่า เจ็บเจ็บ อุ้ย กูเจ็บกว่า แต่วัดกันใช่ไหมจะค่อยๆตอดเข้าไปหามึงแล้วกูจะมีดจ้วงเลย แพ้พี่ไปน้องจะมาวัดอะไรล่ะพี่มัน snipe อันดับหนึ่งเฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย กระสุนหมด โดนหมอมันเก็บ โดนหมอมันเก็บผมโดนหมอมันเก็บก๊อปปี้ โอเคเกิดกับเพื่อนดีกว่า มันยิง เจ็บเจ็บเหมือนกัน เหมือนกัน เจ็บเหมือนกัน ว้าตาย ไอ้เจี๊ยยิงเป็นยังวะไอ้วิน เอ้ยเพื่อน เอาเพื่อนกูล้มไปแล้ว มีใครอยู่บ้างหมออยู่ไหม หมอ มาซอยไอ้เนี่ยหมอมึงจะไปไหนหมอปะคาดิ โอ้ยสุด ยอดเยี่ยมโอ้ ขอบคุณหลายๆ โอ้ยแม่นเลยกู หน้าสั่นเลย รีโหลดแป๊บนึง แตก ผมช่วยไม่ได้ครับผมไม่ได้เรียนหมอมาผมเรียนหมอลำ ตาม ไงใครมา ชิด แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องปกป้องแผ่นดินไว้ครับ แมนเวอร์โอ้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 ใจเย็นได้ใจเย็นโอ้ thank you ไรหมอ มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยวิ่งผ่านหน้ากู3 2 1 3 2 1ตาย ไอ้วีนไอ้นี่แกต้องฆ่าผมเป็นตัวหนึ่ง กูยิงอะไรกูเนี่ย
Not bad, not bad.
ยิงอะไรของพี่มันน้องก็ sniper ไม่เห็นจะมือหนึ่งตรงเลยเลย เฮ้ย ไอ้บ้ามันอยู่บนบ้านกูว่าแล้ว วิ่งไปแล้วเฮีย
I don't understand what's going on here.
เอ้ย แน่จริงเข้ามา แน่จริงเข้ามาดิ เข้ามา สวย สวยงาม แน่จริงเข้ามามึงเข้ามาจริงเว้ยคนนี้มันบ้าสมคำล่ำลือจริง โอ้ยโอ้ย ร่วงเลยไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เวเดอร์มันอยู่เยอะกูก็น่าจะปาระเบิดเล่นเลย ชีด อย่ายิงนะ กูยิงมึงเอง ว้า เฮ้ยใครมันบันไซวะ บันไซ ไอ้ที่โดนรถเหยียบ แล้วผมก็แพ้ไป แพ้ สงคราม ไม่มีฝ่ายใดชนะหรือฝ่ายใดแพ้ มีแต่ฝ่ายที่สูญเสีย เสียใจจริงๆ ไอ้จัดโอเคสำหรับวันนี้น้องกรขอลาทุกคนไปก่อนนะกับเกม Battlefield 5 มั้งจำไม่ได้ ก็เป็นภาคเก่าแล้วนะแต่ก็เล่นสนุกดีครับก็สำหรับวันนี้น้องกรขอลาทุกคนไปก่อนมัน5หรือภาคอะไรไม่รู้จำไม่ได้โอเคสำหรับวันนี้น้องกรลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย